สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แพทคะ
<coughs> ครับ
พูดถึงความพิเศษของ พ็อกเก็ตบุ๊ค ไม่ใช่ที่ของเราหน่อยค่ะ เพราะพรุ่งนี้จะเปิดขายวันแรกละ
ความพิเศษมันพิเศษแน่นอนเพราะว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตโดยตรงของผมเองนะครับซึ่งแน่นอนครับมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆกับชีวิตของคน นะครับก็เป็นเรื่องราวเฉพาะตัวที่ มีหลากรสชาตินะครับมีทั้งความทุกข์ความสุขความสนุกแล้วก็เป็นเรื่องของแง่คิดแรงบันดาลใจนะครับเรื่องราวต่างๆที่อาจจะน้อยคนนักที่จะทราบนะครับแม้กระทั่งคนสนิทเพื่อนสนิทหรือแม้กระทั่งครอบครัวบางเรื่องก็ยังไม่ทราบเลย นะครับแล้วก็ เนื้อหานะครับ หลักๆก็จะเป็นช่วงที่ผมใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำประมาณ17 ปีที่ผ่านมานะครับสิ่งที่ผมเจอแง่คิดต่างๆสิ่งที่ทำให้ เราปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับแล้วก็เรื่องของแรงบันดาลใจ ต่างๆนะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับเรียกว่าเป็นหนังสือที่ให้กำลังใจให้ไฟคนที่กำลังเหมือนกับเจอวิกฤตนะครับในชีวิตนะครับก็ สามารถที่จะมีกำลังใจได้นะครับจากเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้แล้วก็ยังเป็นวิทยาทานเป็นอุทาหรณ์ให้กับเยาวชนนะครับหรือใครที่กำลังจะทำผิดหรือหลงผิดไปนะครับก็อยากจะให้ดูนะครับเรื่องราวของผมเป็นตัวอย่างว่าผมเองได้ทดลองแล้วนะครับแล้วก็ เล่าถึงผลที่ตามมานะครับซึ่งตามมาซึ่งความสูญเสียต่างๆมากมายนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมเจออะไรต่างๆในนี้จะขยายความหมดนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่มาบอกกันนะครับจะได้ไม่ต้องไปทดลองเองนะครับให้เสียเวลาแล้วก็เกิดความสูญเสียเหมือนอย่างผมนะครับผมแล้วก็ยังมีเนื้อหาสาระอีกมากมายนะครับซึ่ง แฟนๆหรือแม้กระทั่ง หลายๆคนที่สอบถามมาก็เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยแล้วสำหรับ Pocket Book นะครับที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆที่ผมประสบพบเจอมานะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ยังสอดแทรก ความบันเทิงอยู่ในนี้ด้วยนะครับในนี้ก็ยังมีเรื่องราวของ แฟชั่นนะครับภาพเซตแฟชั่นที่ผมถ่ายไว้ด้วยนะครับให้แฟนๆได้ฟินกันด้วยนะครับรวมถึง ตัวอย่างของผลงานศิลปะที่ผมผลิตขึ้นนะครับขณะที่ผมอยู่ในเรือนจำก็จะมีภาพสี สวยสดใสอยู่ในนี้นะครับเรียกว่าน่าเก็บสะสมมากแล้วก็เนื้อหาข้างในก็เป็นประโยชน์มากเลยครับก็อยากจะให้มีเก็บไว้ที่บ้านทุกคนเลยครับผม ไม่ใช่ที่ของเราจริงๆแล้วคำนี้เป็นคำที่ผมพูดออกมาระหว่างที่ผมให้การ สัมภาษณ์หนังสือนะครับในการเล่าเรื่องราวแล้วก็ทางทีมงานของอมรินทร์ก็สะดุดกับชื่อนี้นะครับซึ่งชื่อนี้เนี่ย ตอนแรกที่เราเล่ากันเรื่องของไม่ใช่ที่ของเราเหมือนกับว่าหลายคนสงสัยว่าผม ผ่านมาได้ยังไงใช้ชุดความคิดอะไรที่ทำให้ หลุดพ้นมาได้นะครับผมซึ่ง หนังสือ เล่มนี้ก็จะได้บอกนะครับว่าที่ผ่านมาหลักๆก็ผมก็คิดอยู่เสมอว่าช่วงเวลาที่ผมอยู่ในเรือนจำ ว่าที่แห่งนี้มันไม่ใช่ที่ของเราวันหนึ่ง เราก็ต้องออกไปจากที่นี่นะครับเราจะไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดแม้จะเป็นชั่วคราวที่นานหน่อยแต่วันหนึ่งเราก็ต้องหลุดพ้นไปนะครับทีนี้ก็จะมาเชื่อมโยงเกี่ยวกับ เรื่องแง่คิดของการใช้ชีวิตด้วยเป็นเรื่องของธรรมะด้วยเหมือนกันนะครับว่าทุกๆสถานที่ที่เราอยู่ณขณะนี้นะครับผมมันไม่ใช่ที่ของเราครับวันหนึ่งเราก็ต้องจากไปแล้วก็ชีวิตคนเราไม่ได้ยาวนักนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ช่วงที่ยังมีลมหายใจนี้เก็บเกี่ยวทำความดีสร้างบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองก็เป็นสิ่งที่สมควรนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการปลดปลงนะครับไม่ยึดติดกับสิ่งใดในโลกนี้นะครับผมเพื่อให้ชีวิตปล่อยวางแล้วก็มีความสุขสบายในชีวิตมากขึ้นครับผม รู้สึกว่ามันเหมาะมากกับหนังสือเล่มนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเรื่องราวที่ผ่านมา ในชีวิตที่ ยากลำบาก ทุกช่วงเวลานะครับมันสอดแทรกไปด้วยแง่มุมของธรรมะ เรื่องของคำสอนทางพุทธศาสนาที่ เราได้ประสบพบเจอจากชีวิตของตัวเองจริงๆนะครับเรื่องของผลกรรมต่างๆที่เราต้องรับของการกระทำ ครับเรื่องของการทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้นต่างๆเรื่องของการคิดดีทำดีแล้วก็ส่งผลดีกลับมาให้เราอะไรต่างๆนะครับผมก็เรียกว่า เป็น เรื่องของการโยงของธรรมะนะครับอยู่ในเรื่องราวชีวิตของผมด้วยครับ
เล่มเนี้ยค่ะ แพทคิดว่าคนอ่านแล้วแบบเขาจะได้อะไรจากหนังสือของเล่มนี้ของแพทบ้างคะ
เล่มนี้นะครับ เขาเรียกว่าเราจะได้อรรถรสในการอ่านมากจากที่คนรอบข้างได้ลองอ่านตัวเดโมนะครับตัวผมเองก็ได้อ่านแล้วนะครับเรารู้สึกว่า เราเหมือนถูกดูดเข้าไปนะครับอยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นนะครับทุกๆช่วงประสบการณ์ต่างๆที่เราได้ถ่ายทอดนะครับแน่นอนคุณอาจจะไม่เคยทราบไม่เคยรับรู้จากที่ไหนมาก่อนนะครับแล้วก็มีประสบการณ์จากคนรอบข้างที่ผมเจอข้างในด้วยนะครับที่ผมคิดว่าเรื่องราวของเขามีประโยชน์ต่อคนอื่นนะครับก็นำมาบอกเล่าให้ได้แง่คิดให้ได้ ความรู้นะครับหรือว่ามุมมองใหม่ๆในชีวิตเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมเรียกว่า มันจะมีประโยชน์ มากๆนะครับแล้วก็มีความบันเทิงด้วยไม่น่าเบื่อครับหลากหลายรสชาตินะครับผมแล้วก็ยังมีเซตแฟชั่นอยู่ในนี้รวมอยู่ด้วยนะครับผม
อืม
ได้ทุกความรู้สึกใช่ครับได้ทุกความรู้สึกอยู่ในเล่มนี้นะครับเรียกว่าอ่านได้หลายรอบฮะสนุกนะครับผมก็ลองได้อ่านแล้วครับซึ่งทางอมรินทร์ก็เป็นสำนักพิมพ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ผลิตงานออกมาได้อย่าง
ในเล่มนี้เลยใช่ไหมคะ
เขาเรียกว่าบรรจงทุกรายละเอียดนะครับออกมาเป็นหนังสือไม่ใช่ที่ของเราของ แพท พาวเวอร์แพท ครับผม
อื พูดถึงเรื่องแฟชั่นในเล่มค่ะเห็นบอกว่าจะเห็นแพทในอีกลุคนึงลุคใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นการทำงานของทาง ช่างภาพของทางอมรินทร์แล้วก็ทางฝ่ายสไตลิสต์นะครับที่
จับเราเปลี่ยนลุคเลย
จับเปลี่ยนลุคจับเปลี่ยนเสื้อผ้าทำผมเป็นการทำงานที่เราอาจจะไม่ค่อยถนัดนักในเรื่องของการถ่ายแฟชั่นเซ็ตเสื้อผ้าต่างๆนะครับก็เรียกว่าเป็นงานใหม่ที่ท้าทายแล้วก็ออกมาก็เยี่ยมยอดนะครับเพราะว่าทีมงานที่ทางอมรินทร์เนี่ยเซตมาในการถ่ายแฟชั่นเซตนี้เนี่ยก็เป็นทีมงานที่เป็นมืออาชีพระดับต้นๆของประเทศครับผม
ใช่ค่ะ ไงบ้างคะ
ครับก็รู้สึกโอ้โหเขาถ่ายได้ดีมากนะครับแล้วก็แต่ละรูปเท่ๆหล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับก็อยากจะให้จับจองเป็นเจ้าของกันนะครับ
อืม
ครับผม
ออกมาหล่อเหมือนตัวจริงไหมคะหรือยังไง
โอ้ก็ อาจจะหล่อกว่าก็ได้นะครับ
แสดงว่าแฟนคลับรอได้เลยใช่ไหมคะรอ
ครับแฟนคลับรอซื้อได้เลยครับรอเก็บเป็นเจ้าของได้เลยครับผม
อืม
รีบจับจองนะครับรีบจับจองเลย
เรื่องราวในพ็อกเก็ตบุ๊กอะค่ะทั้งหมดอะค่ะ ถ้าให้แพทเลือกมาหนึ่งเรื่อง แพทชอบเรื่องราวของตัวเองเรื่องอะไรมากที่สุด เรื่องไหนมากที่สุด
โหชอบทุกเรื่องเลยอะ ถ้าจะเอาเรื่องแปลกๆก็ เป็นเรื่องของการ เลี้ยงสัตว์ ใช่ไหมที่อยู่ข้างในแต่ตัวเราไม่ได้เลี้ยงนะตัวเราเลี้ยงแต่เป็นคือสัตว์ปกติ เป็นแมวเป็นอะไรที่เขาอยู่ของเขามาอยู่แล้วก็เป็นสัตว์ปกติ แต่ก็จะมีสัตว์ที่ไม่ปกติที่เขาเลี้ยงกันด้วยวิธีการต่างๆนะครับซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นแง่มุมที่ สังคมภายนอกอาจจะไม่ค่อยได้ทราบว่า ชีวิตผู้ต้องขัง เขาสามารถเลี้ยงสัตว์ต่างๆอย่างนี้ได้ด้วยเหรอโดยวิธีการอะไรแบบไหน นะครับผมก็เป็นเรื่องที่แปลกๆที่อยากให้ติดตามด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงเรื่องของการ เปลี่ยนมุมมอง ของผมในเรื่องของครอบครัวต่างๆนะครับผม ก็มีหลากหลายมิติมากก็เรื่องของครอบครัวนะครับที่ ให้เราย้อนกลับไปมองนะครับคนที่รักเรามากที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวในยามที่เราตกต่ำในยามที่เราเจอวิกฤตกับชีวิตสุดท้ายแล้วก็มีแต่ครอบครัวเท่านั้นนะครับที่รักเราจริงแล้วก็อยู่เคียงข้างเราในทุกๆสภาวะที่เกิดขึ้นกับตัวเรานะครับทุกๆช่วงเวลานะครับที่ขอให้กำลังใจเรานะครับก็ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่สามารถให้ข้อคิดกับใครหลายๆคนได้เหมือนกันครับ ก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็มีความภูมิใจมากๆด้วยนะครับเพราะว่าเราได้ส่งต่อเรื่องราวของเราแล้วน่าจะเป็นประโยชน์นะครับเป็นการมอบความรู้มอบแง่มุมความคิดนะครับแล้วก็เชื่อว่าเรื่องราวชีวิตของผมก็น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนอีกมากมายเลยครับ ครับขอฝาก พ็อกเก็ตบุ๊ค นะครับเป็น พ็อกเก็ตบุ๊ค เล่มแรกของผมนะครับตั้งแต่ออกมานะครับผมก็ ไม่ใช่ที่ของเรานะครับอยากจะให้จับจองเป็นเจ้าของกัน นะครับก็สามารถสั่งซื้อนะครับในทางเว็บไซต์นะครับอมรินทร์บุ๊กนะครับหรือไปซื้อที่ร้านในอินก็ได้นะครับร้าน B2S นะครับร้าน C1 Book นะครับแล้วก็คิโนะนะครับก็ไปซื้อได้ในราคาเล่มละ295 บาทเท่านั้นนะครับส่วนใครที่ต้องการซื้อเป็น e-book ก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันในราคา275 บาทนะครับที่เว็บไซต์นะครับ www นะครับผมอมรินทร์บุ๊กเช่นกันครับผมสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับก็สามารถหาซื้อได้นะครับวันที่ 30 กรกฎาคมนี้เวลา 10 โมงเช้าพร้อมกันนะครับ